เจ็ดสิบแปด เนี่ยเป็นระดับสูงสุดของปี แล้วก็เป็นระดับสูงสุดของเดือนมกราคมนะครับ ถ้าในทางเทคนิคเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ราคาทำระดับสูงสุดในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ส่งผลให้เกิดแรงซื้อ ส่งให้ราคาทองคำขยับขึ้นได้ในระยะสั้นนะครับ ประกอบกับปัจจัยพื้นฐานนะครับ ตลาดค่อนข้างที่จะคาดการณ์ว่าประธานเฟดคนใหม่นางเจเน็ตเยเลนเนี่ยซึ่ง โดยปกติแล้วเธอจะค่อนข้างสนับสนุนมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือตัว คิว อี นะครับจากการในส่วนของการแถลงการครั้งแรกเนี่ยเธอน่าจะมีการส่งสัญญาณที่จะชะลอในส่วนของการปรับลดมาตรการ คิว อี ลงนะครับพูดง่ายๆว่าอาจจะไม่ได้ลด คิว อี เท่ากับครั้งก่อนๆตามอย่างที่ตลาดคาดการเอาไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยว่าตัวทองคำเนี่ยรับซึมซับข่าวในเชิงบวก ขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ราคามีการทะยานขึ้นมาค่อนข้างเยอะ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าในส่วนของคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยมีการแถลง แล้วก็ มีการคงในส่วนของมาตรการ คิว อี เอาไว้ตามเดิมนะครับ หรือว่าส่งสัญญาณในส่วนของการปรับลดเพิ่มตามประธานเฟดคนอื่นๆ ที่พยายามที่จะพยายามให้ มาตรการของ คิว อี เนี่ยถูกตัดทอนลงก่อนที่จะสิ้นปีนี้อาจจะร่นถึงกลางปีนะครับ ตรงนี้ก็จะส่งผลลบต่อราคาทองคำเหมือนกันครับ
ครับผมลองประเมิน upside กันหน่อยไหมครับ ทางด้านของคุณเจเน็ตหากมีการบอกว่าตัวของ คิว อี จะมีการลดในปริมาณที่น้อยลงนี่ให้ upside ของทองคำไว้ถึงแนวต้านเท่าไหร่ดีครับ
ครับในในส่วนของถ้าตัว คิว อี นะครับ มีในส่วนของการ การลด คิว อี ที่ลดลงนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นผลบวกต่อตัวราคาทองคำนะครับ
ครับผม
คิดว่าในส่วนของทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะขยับขึ้นทดสอบกรอบราคาด้านบนที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวต้านจิตวิทยานะครับ ซึ่งเรามอง upside ไม่ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยรับข่าวเชิงบวกขึ้นมา
อืม
ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ ออกมาเป็นลบกับทองคำหรือว่ามีการลดตัว คิว อี เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตรงนี้มอง step แรกในส่วนของการย่อตัวเนี่ยอาจจะมีการย่อลงมาที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แล้วก็ส่วนแนวรับถัดไปเนี่ยที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
อืมครับผมก็คือตอนนี้เล่นกับประเด็นตรงนี้เป็นหลักนะครับในส่วนของตลาดทองคำ
ครับใช่ครับยังยังแนะนำให้จับตาในส่วนของถ้อยแถลงนะครับแล้วก็นักลงทุนเนี่ยอาจจะวางแผนการลงทุนล่วงหน้าเลยว่าถ้าข่าวมาเป็นบวกจะบริหารพอร์ตการลงทุนอย่างไร
ครับผม อืม
แล้วก็ในส่วนของข่าวเนี่ยถ้ามันเป็นลบจริงๆเนี่ยเอ่อเราจะบริหารจัดการในส่วนของพอร์ตการลงทุนอย่างไรนะครับก็จะได้ใช้บริหารเอ่อ
ครับผม
money management เข้ามาควบคุมความเสี่ยงหรือบริหารความเสี่ยงอีกทางหนึ่งครับ
ครับผมคุณวรุษครับมีหนึ่งประเด็นครับทางด้านของแรงซื้อหลายคนตั้งข้อสังเกตนะครับอาจจะเป็นเพราะตลาดจีนเพิ่งกลับมาทำการเหมือนกันนะครับแรงซื้อในฝากฝั่งของจีนนี่มากน้อยขนาดที่จะหนุนระดับราคาตอนนี้ได้ไหมครับ
ครับในในส่วนของการหยุดยาวของจีนในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับก็พอมาก็มีแรงซื้อเข้ามาดุลหนุนตลาดค่อนข้างชัดเจน ดันราคาขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะครับ
อืมครับผม
ประกอบกับในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยในตัวตลาดทองคำเนี่ยเริ่มกลับมามีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของตัวความเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยของทองคำเนี่ยถ้ามีการกลับมาสมบูรณ์แบบจริงๆเนี่ยเออพอสินทรัพย์เสี่ยงถูกเทขายลงไปหรือว่าตลาดเกิดใหม่เกิด drop ลงไปเนี่ยความน่าสนใจของทองคำก็จะมาเป็นปัจจัยหนุนดันราคาทองคำได้อีกครั้งหนึ่งครับ
อืมครับผมมาดูตัวของ เซ็ต ห้าสิบ กันครับคุณวรุษวันนี้ก็ถือว่าระดับนะครับปรับตัวบวกได้เหมือนกันแต่ว่าดูติดๆอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบหก จุดนะครับบ่ายวันนี้ทำไงดีครับกับ Series เอช สิบสี่ ครับ
ครับตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ย Futures นะครับก็ถือว่าการแกว่งตัวของดัชนีเนี่ยยังยังแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนนะครับเอ่อ วันนี้ก็จะเห็นว่ามีการแกว่งตัวทั้งในแดนบวกและก็ในแดนลบนะครับในของช่วงเช้านี้ก็ยังยืนตลาดในแดนบวกได้อยู่นะครับถ้าอย่างไรแล้วนะครับยังแนะนำนักลงทุนลงทุนในกรอบนะครับก็ยังเป็นโซนกรอบในส่วนของกรอบแนวรับแนวต้านที่ที่ไม่ต่างจากเดิมมากนะโดยกรอบด้านบนเนี่ยประเมินไว้ที่ระดับแปดร้อยแปดสิบจุดนะครับกรอบด้านล่างประเมินไว้ที่ระดับแปดร้อยหกสิบห้าจุดอย่ามองในระยะสั้นนะครับตัวดัชนียังมีโอกาสขยับขึ้นได้บ้างเล็กน้อยนะครับถ้าไม่มีความรุนแรงในส่วนของสถานการณ์ทางด้านการเมืองเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าในส่วนของการย่อตัวลงมาเนี่ยถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยก็อาจจะรอรอในส่วนของโซนแนวรับระดับแปดร้อยหกสิบห้าจุดแต่ถ้ารับความเสี่ยงได้ต่ำจริงๆอาจจะไปรอซื้อแถวๆระดับแปดร้อยห้าสิบจุดครับ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับและนี่คือมุมมองทางด้านของ YLG นะครับให้กรอบทองคำบ่ายวันนี้นะครับแนวรับแรก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า เหรียญแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับจากราคาของทองคำที่มาทำระดับสูงที่สุดในรอบ สอง เดือนด้วยกันนะครับตรงนี้คุณวรุษประเมินครับอาจจะเป็นการตอบรับไป step หนึ่งหลังจากตัวเลข Non Farm Payroll นะครับสัปดาห์ที่แล้วมีการประกาศออกมาและปรากฏว่าตัวของตลาดแรงงานสหรัฐมีสัญญาณไม่ค่อยดีนักนะครับจากตัวเลข Non Farm Payroll ที่มีการออกมาต่ำกว่าที่ตลาดมีการคาดการไว้นะครับซึ่งตรงนี้ก็คาดการณ์ไปแล้วครับว่าทางด้านของคุณเจเน็ตเยเลนประธานเฟดคนใหม่อาจจะมีการส่งสัญญาณเพิ่มเติมที่เป็นบวกกับตลาดทองคำในเชิงที่ว่าจะมีการปรับลดแต่ปรับลดลงไปในปริมาณที่น้อยกว่าเดิมนะครับหากออกมาเป็นอย่างนั้นจริงๆครับถือว่าเป็นปัจจัยบวกลุ้นกันกับแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะครับให้ไว้ไม่ไกลเท่าไหร่เพราะว่าตลาดน่าจะมีการ discount ระดับตรงนี้ไประดับหนึ่งแล้วและส่วนของแนวรับครับหากออกมาเป็นลบนะครับหรือออกมาเชิงในด้านของความหมายแบบเดิมเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายทางด้านของ คิว อี ในการปรับลดต่อเนื่องนะครับอาจจะได้เห็นการแนวรับแรก step ที่หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า เหรียญแนวรับต่อไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะครับและนี่คือการประเมินกันในแง่ของตลาดทองคำครับเรามาดูตัวของ เซ็ต Index กันดีกว่าครับคุณผู้ชมซึ่งวันนี้นะครับเรายังเห็นภาพของตลาดแกว่งตัวเหมือนกันนะครับแกว่งตัวในกรอบแคบๆยังคงไปไม่ได้ไกลนักนะครับ